อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาบารมีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับจริงๆแล้ววันนี้เป็นรายการพิเศษที่เราต้องเจอกันที่ โรงแรมนิวเวิลด์ซิตี้นะฮะ ในหัวข้อเรื่อง เนียดอย่างไรได้อย่างนั้นนะครับแต่ว่า กำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ มีความดีงามมากกว่าครับอาจจะมี บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ทางคณะจัดทำจึงเลื่อนไปเป็นวันอาทิตย์หน้าไปนะครับแต่แล้วเพื่อให้เราที่มีความตั้งใจ อยากจะให้ความดีงามเกิดขึ้นฉกฉวยในทุกวิกฤตให้เป็นโอกาสจึงมีเรื่องดีที่มีคุณค่านำมาฝากกันพี่น้องครับ หัวข้อประเด็นในวันนี้เป็นประเด็นที่ <coughs> อยู่กับเราเป็นประเด็นที่ใกล้ตัวเราและประเด็นที่สร้างความแตกต่างให้กับวิถีชีวิตของเราครับคือประเด็นผมจะพูดในเรื่องของ10 ตัวช่วยที่ทำให้เรานั้นมีความสามารถอดทนได้ เป็น องค์ความรู้เป็นงานเขียนของปราชญ์ท่านหนึ่งในอิสลามเราครับเป็นงานเขียนที่ทรงคุณค่ามากเป็นงานเขียนของท่านอิบนุกอยยิมอัลญาวซีครับที่ มั่นใจนะครับว่าจะให้ <coughs> กำลังใจ ให้เรานั้นได้ผ่านวิกฤตกับปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้ เพราะว่าผมมีคำถามถามหนึ่งนะครับถามว่าเราทุกคนเป็นนะครับ มีใครสักคนไหมครับที่ไม่เคยมีวิกฤตไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีอุปสรรคเกิดขึ้น มีไหมครับ ไม่มีหรอกครับ คนที่เป็นมนุษย์นะครับแม้แต่ผู้ที่ประเสริฐที่สุดคือท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับชีวิตของท่านยังเต็มไปด้วยวิกฤตเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยอุปสรรคยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับ ตัวท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาจจะนับได้ว่าเป็นผู้ที่มีวิกฤตมีปัญหา มีบททดสอบมากที่สุดด้วยซ้ำไป ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวว่าอินนาชัดดันนาซิบาลาอันอัลอัมบิลาอัลอัมบิยะซุมมัลอัมซัลฟัลอัมซัล บุคคลที่ได้รับบททดสอบมากที่สุดรุนแรงมากที่สุดนั่นคือเหล่าบรรดานบี ต่อมาคือบรรดาผู้ที่เจริญรอยตามแบบฉบับของเหล่าบรรดานบีคือคนที่มุมินคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาดังนั้นในฐานะที่เราเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาเป็นมนุษย์ด้วยนะครับแน่นอนพี่น้องครับเรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรคเรื่องของวิกฤตเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนมันเป็นเหมือนความเป็นความร้อนความหนาวเป็นเรื่องปกติพี่น้องครับเป็นเรื่องปกติสำหรับวิถีชีวิตของคนโดยเฉพาะคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยจะต้องมีเรื่องราวปัญหาอุปสรรคนะครับเรื่องร้ายๆให้มากระทบนะครับตัวเขาอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออะไรฮะคือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยอัลลอฮ์ ต้องการให้เป็นความดีอัลลอฮ์ต้องการให้เป็นความดีอัลลอฮ์ให้ต้องการเป็นให้สิ่งนี้เป็นโอกาสยกระดับของเราให้ความดีงามกับเราเหมือนกับเราที่เราบรรดารอซูลเราบรรดานบีได้รับท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามได้รับบททดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าก็เพื่อยกระดับครับท่านนบีอิบรอท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามให้เป็นบ่าวที่ได้รับความดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับบททดสอบที่เกิดขึ้นกับครอบครัวกับคนรอบข้าง กับลูกกับภรรยา พี่น้องครับเรื่องต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นบททดสอบที่หนักในชีวิตของท่านแต่เพื่ออะไรฮะก็เพื่อให้ความดีนะครับให้ความดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์กลับมาสู่ตัวท่านกลับมาสู่ครอบครัวท่านตั้งหากแล้วครับและแน่นอนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หลายครั้งนะครับบททดสอบที่เกิดขึ้นกับท่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตในเรื่องคนรอบข้างในเรื่องของญาติพี่น้องในเรื่องของอามานะห์ที่ได้รับเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่แต่ทั้งหมดเลยพี่น้องครับทั้งหมดเลยนั้นบททดสอบที่เกิดขึ้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านบททดสอบเหล่านั้นมาบรรดาผู้ที่ศรัทธาผ่านบททดสอบเหล่านั้นมาและได้รับความดีอันยิ่งใหญ่พี่น้องครับนั้นผมก็เลยจะบอกพี่น้องครับว่าจริงๆแล้วบททดสอบที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับเป็นเหมือนสะพานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้ใช้เครื่องมือนี้เพื่อได้รับสิ่งที่ดีกว่านะครับได้รับความโปรดปรานได้รับความเมตตาทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับ ฟ้าหลังฝนเป็นอย่างไรก็เหมือนสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกิดขึ้นนะครับแต่มีข้อแม้ข้อเดียวพี่น้องครับข้อแม้ข้อเดียวว่าต้องผ่านบททดสอบนั้นให้ได้ต้องผ่านบททดสอบให้ได้ถ้าผ่านบททดสอบไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นมันยิ่งสร้างความเลวร้ายให้กับเขาเขาจะได้รับความทุกข์ความลำบากวิกฤตทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นพี่น้องครับนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านจึงกล่าวว่าอิซาอะฮับบัลลอฮุอับดันอิบตะลาฮูถ้าหากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเมตตาบุคคลใดก็ตามพระองค์ก็จะทรงทดสอบเขาโดยให้มีเรื่องราวหนักอกหนักใจปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นฟามันรอฎิยะฟะละฮุริฎอใครก็ตามที่เขาริฎอบิลลาห์ยินดีซอบัตอดทนผ่านบททดสอบนี้ไปได้เขาก็จะได้รับความยินดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมันซะคิตะฟะละฮุสซุคแต่ใครก็ตามที่โกรธเกรี้ยวไม่ยอมรับครับตีโพยตีพายนะครับในสิ่งนั้น เขาสิ่งที่เขาได้รับคือความโกรธเกรี้ยวจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องเดียวกันนะครับปัญหาเหมือนกันนะครับแต่การที่เรารับมือต่างกันผลที่ออกมาก็ต่างกันนั้นพี่น้องครับนั้นหลักสำคัญที่จะฝากไว้ในเมื่อเราทุกคนนั้นจะต้องมีบททดสอบโดยเฉพาะผู้ศรัทธาหลักสำคัญคือบททดสอบนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้สิ่งดีๆกับเราต่างหากแต่การที่เราจะได้รับสิ่งดีนั้นต้องผ่านบททดสอบนั้นให้ได้วันนี้ท่านอิบนุกอยยิมนะครับได้กล่าวถึง10ประเด็น10หัวข้อซึ่งเป็นหลักการศาสนาช่วยให้เราท่านทั้งหลายนั้นผ่านบททดสอบผ่านความสามารถอดทนให้ได้โดยท่านได้กล่าวว่า อาฮะดูฮาท่านได้กล่าวว่า วัศบรุอะลัลบะลายุนชะอุมินอัสบาบินอะดีดะ การซอบรอดทนที่จะสามารถผ่านภัยบาลาได้นั้นมันจะเกิดขึ้นได้นั้นด้วยกับ สาเหตุหลายประการด้วยกันซึ่งท่านจะกล่าวไว้10ข้อ อะฮะดูฮาข้อที่1เลย ชูฮูดุยาซาอิฮาวะซะวาบิฮามองถึงผลบุญมองถึงการตอบแทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ พี่น้องครับมันประเด็นที่มีความสำคัญว่าบททดสอบที่เกิดขึ้นความยากลำบากที่เกิดขึ้นภัยบาลาที่เกิดขึ้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการให้ผลบุญเรา เรามองไปที่ผลบุญนะครับผลบุญที่เราจะได้รับจากบททดสอบอันนั้นนะครับอินนะอิซอมัลบาลามะอิซอมิลบาลา รางวัลอันยิ่งใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับบททดสอบอันยิ่งใหญ่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้รางวัลนะครับ ให้ผลตอบแทนเรา อายะกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสอินนามายุวัฟฟาอัศศาบิรูนะอัจรฮุมบิฆอยริฮิซาบแท้จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะผู้ที่มีความสามารถอดทนนั้นจะได้รับผลบุญการตอบแทนจากอัลลอฮฺโดยที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้ไม่สามารถที่จะประเมินได้ไม่สามารถที่จะคำนวณได้ก็คือว่ามากมายมหาศาลพี่น้องครับพอเรา มีความยากลำบากในชีวิตนะครับมีเรื่อง ที่เป็นบททดสอบที่เกิดขึ้นกับเราขอให้เราได้กลับมาพี่น้องครับว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นผ่านไปแล้วผ่านไปเลยโดยที่ไม่มีนัยยะอะไรแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการให้ความดีเกิดขึ้นกับเราประการแรกพี่น้องครับผลบุญเราได้รับอย่างแน่นอนอย่าให้ ภัยบาลาที่เกิดขึ้นกับเราสร้างเพียงแค่รอยแผลรอยช้ำความเจ็บปวดให้กับเราแต่ขอให้ฝากนะครับผลบุญให้เหลือผลบุญให้ได้โดยต้องสามารถอดทนให้ได้พี่น้องครับนึกถึงผลบุญไว้ให้ได้นึกถึงสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราในสิ่งที่ดีๆให้กับเราแน่นอนพี่น้องครับจะช่วยให้เรานั้นผ่านบททดสอบไปได้ อัลซานีข้อที่2ชูฮูดุตักฟีริฮาลิสซัยยะอัตวะมะฮวิฮาละฮาให้เราได้มองถึงบททดสอบที่เกิดขึ้นมานั้นเพื่อเป็นการลบล้างความผิด ลบล้างความผิด หลายอย่างที่เราไม่ได้ตบัดตัวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิทธิที่เรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผูกพันกันแล้วเราก็ฝืนคำสั่งอยู่เนืองนิดพี่น้องครับ การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บททดสอบให้ความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับเราหนึ่งในนั้นคือเป็นการลบล้างความผิดเราโดยที่เราไม่ทันได้ตบัดตัวพี่น้องครับอัลลอฮฺก็ลบให้เพื่ออัลลอฮฺจะไม่ได้ไปลงโทษในอาคิเราะห์ การอดทนความสะบัดอดทนกับความยากลำบากในดุนยานี้กับการสะบัดอดทนในไฟนรกอะไรที่มีความยากลำบากมากกว่ากันพี่น้องครับ แน่นอนพี่น้องครับการสะบัดอดทนในโลกดุนยานี้แม้ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ในระดับใดก็ตามแต่ก็ไม่เท่ากับ ความรุนแรงครับความเจ็บปวดในนรก ครับความรุนแรงความเจ็บปวดในนรกดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเพียงแค่หนึ่งในสิ่งที่เหตุการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรานั้นใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องมือ ลบล้างความผิดให้กับเรา ดังหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวครับ มายุซีบุมุสลิมมินนศบินวะลาวะศบินวะลาฮัมมินวะลาฮุซนิน ครับวะลาอาซาฮัตตาชาวกะตุชากุบิฮาอิลลากัฟรัลลอฮุบิฮาขอตอยาฮุไม่มีเคราะห์กรรมใดๆที่เกิดขึ้นกับมุสลิมไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความเหน็ดเหนื่อย ครับไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความยากลำบาก ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการเจ็บป่วยไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องความเศร้าโศกเสียใจไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องความวิตกกังวลหรืออันตรายใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับเขาแม้แต่เรื่องเล็กๆเช่นหนามตำเท้าเขา นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ลบล้างความผิดของเขาลบล้างความผิด นะครับด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาความยากลำบากที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้น ความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น มีนัยยะที่สำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการที่จะลบล้างความผิดให้กับเราพี่น้องครับนั้นมองในสิ่งนี้จะช่วยให้เรานั้นผ่านบททดสอบไปได้ อัลซาลิสข้อที่3พี่น้องครับตัวช่วยชูฮูดุอัลกอดรอัสซาบิกอัจจารีบิฮา ให้เราได้มองสิ่งนั้นว่าเป็นบทเป็นกอดอกอดัรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไว้ตั้งแต่ 50,000 ปีก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างจักรวาลมาโดยซ้ำไป ว่าอันนะฮะมุกัดดารุนฟีอุมุลกิตาบสิ่งนั้นอัลลอฮฺกำหนดมาแล้วครับในที่เราฮิลมะห์ฟูซกอบลอัยยุคละกอก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไปแล้วที่กำหนดมาเพราะทรงรู้ดีว่าสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นสิ่งใดที่จะพลาดสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นนั้นสิ่งต่างที่เกิดขึ้นมานั้น <coughs> ที่จริงแล้วนั้นเป็นเพียงแค่กอดอกอดัรครั้งที่สองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นกับเรา กอดัรครั้งแรกคือกำหนดไว้ที่เราฮิลมะห์ฟูซกอดอครั้งที่สองที่เกิดขึ้นครั้งที่สองคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ ฟะยะซุอูฮุลายะซีดุฮุอิลลาบะลาอุนั้นการที่เขาอดโคนการที่เขาอดควรไม่ยอมรับตีโพตีพายนะครับดื้อดึงไม่ได้เพิ่มสิ่งใดเลยพี่น้องครับนอกจากเพิ่มความเจ็บปวดการที่เราฝืนการที่เราไม่ยอมรับการที่เรานั้นดื้อดึงกับกอดอกอดัรสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ไปเชื่อมกับสิ่งนึกว่าสิ่งนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้เกิดขึ้นกับเรา ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยพี่น้องครับนอกจากเพิ่มความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นดังนั้นก็ทำให้เราต้องกลับมาพี่น้องครับในสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นบททดสอบที่เกิดขึ้นขอให้เรามองว่าหนึ่งในสิ่งที่ตัวช่วยให้เราผ่านบททดสอบนี้ไปได้มองว่าสิ่งนี้เป็นเพียงกอดอกอดัรครั้งที่สองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นกับเราครั้งแรกกำหนดไว้ที่เราฮิลมะฟูซครั้งที่สองคือเกิดขึ้นกับเราจริงๆในขณะนี้นะครับนั้นการที่เราไม่ผ่านเราไม่ยอมรับการที่เรานั้นคัดค้านนะครับในสิ่งนี้ไม่ได้เพิ่มสิ่งใดครับนอกจากเพิ่มความเจ็บปวดแต่เพียงทำสิ่งตรงข้ามคือเรารุฎอบิลลาห์ยินดียอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทำในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดสิ่งนี้กลับกลายเป็นโอกาสให้เราได้รับความดีงาม อัรรอบิอะข้อที่4พี่น้องครับ ชูฮูดูฮูฮักกุลลอฮ์อะลัยฮิฟีติลกัลบะลา ให้เราได้มองสิ่งนั้นว่ามันว่า สิทธิที่เราจะต้องให้กับอัลลอฮ์เนี่ยก็คือ สิทธิของเราที่จะต้องให้กับอัลลอฮ์กับเหตุการณ์นี้กับบททดสอบนี้นะครับเราต้องให้กับอัลลอฮ์อะไรวะวาญิบุฟีฮาอัศบรุบิลาคิลาฟบัยนอุมมะก็คือหน้าที่ซอบัตอดทนพี่น้องครับเรื่องนี้อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นกับเราเรื่องของอัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นกับเราฮิกมะห์เป็นอย่างไรอันนี้เป็นประเด็นรองแต่หน้าที่เรามองในแง่ที่เป็นหน้าที่เราในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ศรัทธากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่เราคือวาญิบคำว่าวาญิบครับวาญิบที่จะต้องสบัดอดทนเป็นไฟบังคับที่เราจะต้องสบัดอดทนเป็นมติของบรรดาอุลามะเลยพี่น้องครับว่าการสบัดอดทนกับภัยบาลากับบททดสอบอันนี้เป็นวาญิบที่จะต้องทำให้ผ่านนั้นเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องผ่านมองว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ผ่าน أو الصبر والرضا على أحد القولين หรืออาจจะพ่วงริฎอบิลลาห์ไปด้วยสบัดอดทนเป็นวาญิบส่วนริฎอบิลลาห์เนี่ยอุลามะบางท่านก็บอกว่าเป็นวาญิบบางท่านก็บอกว่าเป็นภาคสุนัตนะครับ ฟะฮุวะมะมูรุนบิอะดาอิฮักกิลลาฮ์วะอุบูดียะติฮิอะลัยฮิอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้เราถือว่าเป็นสิทธิเป็นหน้าที่ที่เราต้องพึงให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีกับที่ต่อสถานการณ์กับบททดสอบกับความยากลำบากที่เกิดขึ้น ฟะลาบุดดะ ละฮูมินฮุวะอิลลาตะฎออะฟัตอะลัยฮินั้นสิ่งนี้ยังไงก็จะต้องเกิดขึ้นเป็นวาญิบที่เรานั้นจะต้องทำให้ผ่านถ้ามิเช่นนั้นแล้วนั้นความเจ็บปวดก็จะเพิ่มขึ้นนั่นคือข้อที่4พี่น้องครับมองว่าสิ่งนี้เป็นวาญิบที่เราจะต้องมีความสามารถอดทน กับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เกิดขึ้นอัลคอมิสข้อที่5ตัวช่วยที่5ชูฮูดุตะรัตตุบิฮาอะลัยฮิบิซัมบิฮิให้เราได้มองตรวจสอบความผิดที่เราอาจจะละเมิดคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับเหตุการณ์นั้นทุกครั้งที่เรามีบททดสอบทุกครั้งที่มีวิกฤตที่เกิดขึ้นกับเราลองให้เรากลับมาดูตัวเราว่าเรานั้นมีข้อบกพร่องอะไรระหว่างเรากับอัลลอฮ์ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮ์นั้นยังใกล้ชิดเหมือนเดิมหรือไม่เราพลาดสิ่งใดบ้างระหว่างเรากับอัลลอฮ์เราอาจจะพลาดสิ่งใดระหว่างเรากับมนุษย์ครับ สิ่งที่เราจะต้องกลับมาคือสิ่งนี้ด้วยพี่น้องครับการที่เรากลับมาดูสิ่งนี้แล้วก็แก้ไขปรับปรุงสิ่งนี้นั้นจะเป็นสิ่งที่สร้างความดีให้กับเรานะครับพอเรามาแก้จุดบกพร่องเรามาปรับตัวเราให้ดีนะครับเรามาแก้ไขสถานการณ์ตัวเราให้ดีนั้นภัยบาลาที่เกิดขึ้นพอเรากลับมาสู่จุดนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เรา ทำให้เรากลับมาสร้างความกระชับครับความใกล้ชิดระหว่างเรากับอัลลอฮ์นะครับในอายะกุรอานกล่าวไว้พี่น้องครับว่าวะมาอัศาบะกุมมินมุซีบะตินฟะบิมากัซบัตอัยดีกุมไม่มีเคราะห์กรรมใดๆที่เกิดขึ้นนอกจากเป็นความผิดที่ท่านละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์บางกรณีพี่น้องครับที่ความภัยบาลาเกิดขึ้นมาอาจจะเกิดขึ้นก็เพราะว่าอันเนื่องมาจากความผิดที่เราฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่ใช่ทุกกรณีนะครับอาจจะเป็นบางกรณีเหมือนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนบรรดา เหล่าบรรดาซอฮาบะห์แล้วก็ตาบิอีนตาบิอีนคนซะลัฟคนซอและห์โดยทั่วไปบางครั้งเราไม่ได้ฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ภัยบาลาเกิดขึ้นเพื่อยกดารอยะห์ให้กำลังต้องการให้ความดีกับเราแต่ปฏิเสธไม่ได้พี่น้องครับในอีกมุมหนึ่งภัยบาลาที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าการที่เรานั้นละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านไซนาอาลีบินอบีฏอลิบได้กล่าวว่ามานะซะละบาลาอุนอิลลาบิซัมบินภัยบาลานั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับ นอกจากมีความผิดครับที่เราฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์วะลารุฟิอะบาลาอุนอิลลาบิตาบะตินและภัยบาลานั้นจะไม่ถูกยกออกไปจะไม่ถูกแก้ไขนอกจากเราต้องตะบัดตัวกับเนื้อกับตัวนั่นในกรณีที่บางครั้งภัยบาลาที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากการที่เรานั้น ละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นปรับปรุงแก้ไขความดีก็จะเกิดขึ้นกับเราอัสซาดิสข้อที่6ครับ อัยยะอลัมอันนัลลอฮะกอดิรตฎอฮาละฮูวะคตารฮาวะกอซะมะฮา ให้เราได้รู้และทราบและมั่นใจพี่น้องครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นรุฎอครับยินดีให้เกิดขึ้นกับเรา ครับ ยินดีนะครับและประสงค์ให้เกิดขึ้นกับเรา นะครับ วะอันนัลอุบูดียะวะอันนัลอุบูดียะตะตักตะดีริฎอฮุบิมา รอฎิยะละฮูบิ และการเป็นบ่าวของเราที่มีกับอัลลอฮ์หน้าที่ของเราคือต้องยินดีพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายินดีและพอใจให้เกิดขึ้นกับเรา ฟะอิลลัมยุวัฟฟิ กอดรัลมะกอมฮักกะฮูฟะฮุวะลิฎอฟิฮิถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะยินดีรับในสิ่งนี้ได้แล้วมันก็แสดงถึงความอ่อนแอของเราพี่น้องครับดังนั้นขอให้เราได้ใส่ใจได้คิดนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นภัยบาลาเป็นบททดสอบความยากลำบากที่เกิดขึ้นอัลลอฮ์ประสงค์ยินดีให้เกิดขึ้นกับเราในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาเรกะครับที่ยินดีให้เกิดขึ้นในนั้น มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับประสงค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นแน่นอนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ดีกับเราอย่างแน่นอนให้เรานั้นฮุสนุลซันบิลละห์ทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเรื่องของอัลลอฮ์แต่เรื่องของเราคืออัลลอฮ์เลือกให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเราแน่นอนหน้าที่ของเราคือเราริฎอยินดีในสิ่งที่เกิดขึ้นถึงถือว่าเราเป็นผู้ที่ศรัทธาที่สมบูรณ์แบบไปนะครับและเราก็จะผ่านวิกฤตนั้นไปได้อัสซาบิอ์ให้เราได้ทราบว่าอัยยะละมอันนะฮะซิลมุซีบะฮ์ฮิยะดาอุนนาฟิอุนซากะฮูอิลัยฮิอัตตะบีบอัลอาลีมบิมัศลฮะติฮิอัรเราะฮีมบิฮิ ภัยบาลาที่เกิดขึ้นนั้นไม่เป็นอะไรภัยบาลาที่เกิดขึ้นนะก็เป็นเพียงแค่ ยาพี่น้องครับยาที่หมอนั้นให้เราได้ทานให้เราได้รักษาและหมอที่ให้เราทานยารักษานั้นเป็นหมอที่มีความเมตตากับเราเป็นหมอที่ต้องการความดีให้เกิดขึ้นกับเราและเป็นหมอที่รู้ในทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟันยัศบิรอะลาตะญัรรุอิฮิ นั้นขอให้เราได้สบัดอดทนในการที่จะต้องกลืนยานั้นไป วะลายะตะกัยยะยะอุบิสบิตะซักคุติฮิวะชักวะฮุและอย่าได้คายนะครับอย่าได้คาย ยานั้นออกมาก็เพราะด้วยกับความโกรธกริ้วการที่เราไม่ยินดอการที่เรานั้นตีโพยตีพายฟายุฮิบุนัฟอุฮุบาติลันซึ่งมันเป็นเหตุทำให้ประโยชน์ที่เราพึงจะได้รับนั้นมันหายไปและสิ่งนั้นก็สร้างความเสียหายให้กับเราพี่น้องครับเป็นสิ่งที่เป็นคำที่ลึกมากพี่น้องครับท่านได้เปรียบว่าการภัยบาลาที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับยาพี่น้องครับยาที่เป็นยามีประโยชน์รักษาครับรักษาโรคร้ายที่เกิดขึ้นในใจเรา ครับหมอจัดยาให้เรานั้นเพื่อที่จะเป็นการรักษาพอเราทานยา ถ้าเราทานยานี้ไปแล้วแม้ยานั้นจะขมในระดับใดก็ตามยายิ่งขมยิ่งมีประโยชน์กับเรายิ่งมีความดีกับเราโดยเฉพาะหมอที่จัดยาให้กับเรานั้นคือ พระเจ้าของเราคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นขอให้เราได้พยายามคือสบัดอดทนกลืนยานี้ให้ได้พี่น้องครับคือทำข้อสอบนั้นให้ผ่าน แน่นอนครับเมื่อเราทำข้อสอบผ่าน อาการเราจะดีขึ้นสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเราครับแล้วก็เราอย่าคายยาออกมาอย่าพยายามอาเจียนยาออกมานะครับเพราะว่าด้วยกับ <coughs> การที่เราโกรธกริ้วไม่ยอมรับเพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นสร้างอันตรายให้กับตัวเราเองพี่น้องครับอัลซามินข้อที่8อายะลัมให้เขาได้พึงทราบเถิดว่าอันนะฟีอุกบาฮาซิฮิดดาวะมินัชชิฟาวัลอาฟิยะวัศซิฮะวะซะวาลิลอีมานวะซะวาลิลอาลัม มาลัมตะฮซุลบิดูนิฮิขอเราได้มั่นใจเถิดว่าครับว่ายานี้ยาขนาดนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้ทานยานี้แน่นอนสุดท้ายแล้วนั้นจะเป็นยาที่ทำให้เรานั้นรอดพ้น จากความเจ็บป่วยทำให้เรารอดพ้นจากความ โศกเศร้าเสียใจซึ่งสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นครับถ้าหากว่าเราไม่ทานยานี้ต้องทานยาไปน้องครับนั้น การที่เรามีภัยบาลาเกิดขึ้นกับเรานั้นภัยบาลานั้นมันเหมือนกับยาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราตั้งหากไปน้องครับ ในอัลกุรอานกล่าวไว้ครับวะอาซาอันตักรฮูชัยอันวะฮุวะค็อยรุลละกุมวะอาซาอันตุฮิบบูชัยอันวะฮุวะชัรรุลละกุมบางครั้งสิ่งที่ท่านคิดว่า ไม่ดีสิ่งที่ท่านรังเกียจสิ่งนั้นอาจจะเป็นความดีกับท่านก็ได้และบางครั้งสิ่งที่ท่านคิดว่าสิ่งที่ดีสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ร้ายกับท่านก็ได้ครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าภัยบาลาความยากลำบากวิกฤตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางครั้งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้ความดีที่เกิดขึ้นกับเราเหมือนกับเป็นด่านที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทดสอบบ่าวของพระองค์เมื่อผ่านด่านนี้ไปได้อัลเลาะห์ก็จะให้ความดีเกิดขึ้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่าน มารดาของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามครับที่ท่านมีความยากลำบากในการที่จะทำให้ลูกรักคือท่านนบีมูซาที่เกิดขึ้นมาในวัยแบบเบานั้นรอดพ้นจากการฆ่าของฟิรอูนและทหารของฟิรอูนมีความลำบากต้องหลบซ่อนตัวนะครับต้องคอยดูแลต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างและต้องตัดขาดต้องยอมที่จะ เอาลูกนั้น ไว้ใน ไว้ในกล่องและปล่อยไปในลำน้ำพี่น้องครับมีความยากลำบากทุกขั้นตอนมีความยากลำบากแต่สุดท้ายแล้วความดีก็เกิดขึ้นกับนางนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองดูแลและหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับบรรดาซอฮาบะห์กับเหล่าบรรดารอซูลที่เผชิญกับปัญหาอุปสรรคแต่สุดท้ายปัญหาอุปสรรคนั้นครับกลับนำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเขาเหล่านั้นครับ ข้อที่9พี่น้องครับ อัยยะลัมอันนัลมุซีบะห์มาญาอัตลิตุฮลิกะฮูวะตักตุลฮูภัยบาลาบททดสอบเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อมาทำลายเขา และไม่ได้มาเพื่อที่จะฆ่าเรา วะอินนามายาอัตลิตัมฮินะลิตัมตะฮินะศอบรฮูวะตับตะลีฮิแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดภัยบาลาเนี่ยเพื่อทดสอบนะครับ เพื่อที่จะให้ความดีกับเรานะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับกฎของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งในกฎของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะให้ความดีที่ดีมากยิ่งขึ้นที่เป็นความดีอันมากมายนั้นมันจะมาพร้อมกับบททดสอบถ้าผ่านบททดสอบไปได้ก็จะได้รับ รางวัลอันนั้นเหมือนที่เรานั้นทำข้อสอบนะครับทำข้อสอบก่อนที่จะเลื่อนชั้นก่อนที่จะทำงานสมัครงานจะเข้า องค์กรใหญ่ๆต้อง มีการสอบก่อนเพราะยิ่งข้อสอบยากรางวัลก็ยิ่งมากนั่นเช่นเดียวกันพี่น้องครับขอให้เราได้เข้าใจครับ ความทุกข์ความยากลำบากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยอัลลอฮ์จริงๆแล้วอัลลอฮ์ไม่ต้องการทำร้ายเราอัลลอฮ์ไม่ต้องการให้เราได้มีความยากลำบากเปล่าๆหรอกครับแต่เพียงนี้เป็นเพียงแค่ขั้นตอนเป็นสะพานที่จะทำให้เรานั้นได้รับความดีที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเท่านั้นเองกลับไปดูข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3นะครับเราก็จะเห็นภาพชัดเจนในเรื่องนี้ แล้วข้อ <coughs> ที่10พี่น้องครับ อัยยะลัมอันนัลลอฮะยุร็อบบีอับดะฮูอะลาชรอวัดฎรอวันนิอมะฮ์วัลบะลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงดูแลเราทรงให้ความดีกับเรานะครับในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับและเช่นเดียวกันพี่น้องครับฟะยัสตัคริยุมินฮุอุบูดียะตะฮูฟีญะมีอิลอะฮวานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รับความดีก็เพื่อให้เราได้ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราได้มีอาหารการกินเราสุขภาพแข็งแรงเราได้มีริสกีก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะดูว่าเราขอบคุณหรือไม่และเช่นเดียวกันพี่น้องครับในขณะที่อัลลอฮ์ให้เราประสบกับความยากลำบากประสบกับปัญหาประสบกับอุปสรรคประสบกับเรื่องร้ายๆในชีวิตเราเนี่ยก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะดูว่าเราเป็นบ่าวของพระองค์ไหมโดยการที่เรานั้นจะสบัดอดทนไหมว่าเรานั้นจะทำข้อสอบผ่านหรือไม่และนั้นหน้าที่เราพี่น้องครับหน้าที่เราในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสถานการณ์ที่เป็นความดี อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอบคุณอัลลอฮ์แต่ในสถานการณ์ในบริบทที่เป็นบททดสอบเราอดทนเรารุฎอบิลลาห์และยิ่งไปกว่านั้นเรายังขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยนั่นคือหน้าที่เราพี่น้องครับนั่นคือหน้าที่เราที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ ได้ให้เรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้นก็เพราะว่าเพื่อที่จะดูเราพี่น้องครับ فإن العبد على الحقيقة من قام بعبودية الله على اختلاف الأحوال บ่าวของอัลลอฮ์อย่างนั้นคือผู้ที่สามารถที่จะยืนหยัดอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ได้ในทุกกรณีทุกกรณีถ้าดีอัลฮัมดุลิลละห์ ครับเราขอบคุณอัลลอฮ์ทำความดีเพิ่มยิ่งขึ้นถ้าสถานการณ์ที่ไม่ดีมีความยากลำบากมีข้อจำกัดครับเราสบัดอดทนการสบัดอดทนก็เป็นการแสดงออกถึงอุบูดียะห์การเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือเป็นหนึ่งในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับเป็นอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รางวัลโดยที่ไม่อาจที่จะประเมินได้แค่นั้นเอง วะอัมนัลอับดุสรอวัลอาฟิยะห์อัลลซียะบุดุลลอฮ์อะลาฮารฟิน ถ้าบ่าวผู้ใดก็ตามที่ขอบคุณอัลลอฮ์ทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ได้เฉพาะในยามที่ได้รับความดีถือว่าเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่บกพร่องที่ไม่สมบูรณ์เป็นบ่าวจอมปลอมพี่น้องครับแต่บ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงคือเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในทุกกรณีเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตมีความยากจนจะกินจะอยู่มีความยากลำบากบางครั้งนะครับอดนะครับ ครับไม่ได้กินอาหารที่เป็นอาหารสดนะครับอยู่ในบ้านหลายวันพี่น้องครับจนกระทั่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งสารให้ญิบรีลมา หาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ให้เลือกบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ท่านเลือกว่าจะมีชีวิตที่เป็นนบีและมีความสุขสบายมีความพร้อมมีเงินมีทองไม่ต้องยากลำบากกับเป็นนบีด้วยแล้วก็มีความยากลำบากเนี่ยท่านจะเลือกแบบใด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันอยากเป็นนบีที่ อดหนึ่งวันแล้วก็อิ่มหนึ่งวัน อดหนึ่งวันแล้วก็อิ่มหนึ่งวัน อดเพื่อที่จะได้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็อิ่มเพื่อที่จะได้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺเป็นอุบูดียะห์นั่นคือทั้งดีเราก็ขอบคุณถ้ามีบททดสอบเราก็สามารถอดทน ท่านสรุปสุดท้ายว่าฟะฮาซิลอัสบาบุเหตุต่างๆทั้ง10ประการเนี่ย ว่านะฮวีฮีหรืออื่นนอกจากดังกล่าวไม่ใช่มีเพียงแค่10ประการมีอีกหลายประการแต่ท่านนำมาทั้ง10ประการเนี่ย ตุสมิรุอัสซับรอะลันบะลาแน่นอนมันส่งผลว่าให้เรานั้นสามารถอดทนได้มองถึง รางวัลที่เราจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามองหน้าที่เรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าเรา ฟะอินกอวิยัต ถ้าหากว่าเหตุต่างๆนี้ทำเหตุดังกล่าวนี้มีความเข้มเรานั้นกลับมาสู่เหตุเราศึกษาและเราได้ยึดเอาเหตุต่างๆเป็นสื่อในการที่เราจะสอบผ่านในเรื่องนี้มีความเข้มแข็งในการยึดเอาไว้ อัลริฎอมันทำให้เกิดการริฎอบิลลาห์พี่น้องครับพอเราสบัดอดทนได้นะฮะมันจะเกิดความริฎอบิลลาห์ยินดีพอใจ วะชุกเรายิ่งไปนั้นทำให้เรานั้นได้ชุกรกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยซ้ำไปนั้นพี่น้องครับระดับของคนที่ผ่านในบททดสอบพี่น้องครับด่านที่1คือสบัดอดทนเป็นวาญิบที่เราจะต้องผ่านตัวช่วยคือ10ตัวช่วยนี้เสร็จแล้วพอเราใช้10ตัวช่วยนี้นั้นสิ่งนี้นอกจากทำให้เราได้สบัดอดทนแล้วทำให้เราผ่านครับเข้าถึงคำว่าสบัดอดทนแล้วยังทำให้เรานั้นได้รับการริฎอบิลลาห์ยินดีพอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นและ ได้ก้าวถึงจุดสูงสุดในเรื่องนี้คืออัชชุกสามารถที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยว่าขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้มีชีวิตมีภัยบาลาชีวิตมีบททดสอบเพราะสิ่งนี้นั้นจริงๆแล้วนั้นเป็นเนียมะห์เป็นความโปรดปรานไม่ใช่นิกมะห์ไม่ใช่เป็นความทุกข์แต่เป็นความเป็นเนียมะห์เป็นความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้กับเรามานะครับเพียงแค่เรานั้นต้องทำบททดสอบให้ได้แค่นั้นเอง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับว่าให้เราท่านทั้งหลายนั้นสามารถที่จะผ่านบททดสอบผ่านก้าวเข้าถึงความสมบัติอดทนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้เรานั้นได้มีชีวิตที่มีความดีความสุขความสำเร็จสามารถที่จะใช้บททดสอบนั้นเป็นสะพานเชื่อมให้เราได้รับความ ผาสุกได้รับสวรรค์ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์